สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะบางพาเพื่อนๆมาอยู่ที่หมายคลองขุดใหม่ฮะ หมายดังในตำนานนะผม ช่วงนี้ก็เห็นมี น้าๆในกลุ่มเขา แจ้งกันว่าน้ำมันมาแล้วฮะนะบางก็เลยจะมาลองเช็คดูว่ามันพอมีตัวปลาอะไรให้ตกกันบ้างฮะ ก็ไม่ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาเช็คเลยฮะตั้งแต่น้ำแห้งไป ก็เดี๋ยววันนี้นะบางจะลองเช็คดูก่อนแล้วก็ ผลประกอบการจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวนะบางจะส่งไปให้ดูกันในกลุ่มนะฮะในแล้วก็จะอัพเป็นวิดีโอลงมาใน YouTube เลยฮะเพื่อ การตัดสินใจของเพื่อนว่ามันควรจะมากันหรือเปล่า
อย่าไป
ก็นี่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณบ่ายโมงแล้วมั้งน่าจะเที่ยงครึ่งบ่ายโมงอะนะบางพอดีผ
เกือบ
บ.ทำงานช่วงเช้าฮะก็เลยได้ออกมาช่วงเที่ยงบ่ายๆอะเหมือนเดิมครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ผสมเหยื่อ <laughs> เพิ่งจะผสมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคันเบ็ดยังมัดอยู่เลยยังไม่ได้แกะออกนะบางเลยมาทำเหยื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวไป แกะเบ็ดประกอบแล้วก็ปั้นเหยื่อตีกันเลยฮะ เดี๋ยวน้าบางจะลองลงเบ็ดไปแค่3ขั้นก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้พายุมา <laughs> มืดตื่นอีกแล้วผมเดี๋ยวเก็บไม่ทัน ไม่รู้ว่าเขาจะพัดมาทางเราหรือเปล่า ดำปีแล้วผม
รอลุ้นว่ามันจะไล่ฝนมันจะไล่มาถึงเราหรือเปล่า
ก็ ไม่รู้เราจะอยู่ตรงจุดนี้ได้ถึงกี่โมงฮะ เพราะว่าโอ้โหฝนมาดำมากเลยครับเพื่อนๆทางด้านซ้ายของน้าบางเนี่ย มาจากด้านนู้น ถ้าฝนลงนะบางก็คงต้องพอก่อนนะ เพราะว่าที่นี่ฝนตกแรงๆอย่างนี้ฟ้าค่อนข้างแรงครับผมนะบางเคยมาเมื่อปีก่อนนะมัน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วฟ้าแรงฮะ ถ้ามีเริ่มลงมาก็คงต้องเก็บเบ็ดอะ เพราะดูแล้วจะอันตรายมากอะ พอเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะมันไม่ค่อยเหมาะฮะกับถ้าฝนมันตก
ปีที่แล้วลงเสาไฟต้นนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยต้นข้างๆ โอ้โหกดแล้วกดแล้วกดแล้ว โดนนะเพื่อนๆโอ้ <laughs> เปลี่ยนแว้นไปก่อนแล้วแต้มแรก
เอากระชังน้อยก่อนเนาะ
จ้ะ
อยู่ไหนไม่รู้
ในถุงแดงครับเปล่าแม่ ลองดูก่อนตัวอ้วนมากเลยนะ
ปลาน้ำไหล
ใช่โหตัวอ้วนมากเลย เนื้อแข็งปึ๊ก <laughs> แต่เราลงเบ็ดไปประมาณ10 นาทีก็มีปลาตะเพียน ตัวไม่ใหญ่มากอะ รุ่นตะเพียนแว้นนะเข้ามาดึงเป็นตัวนะ ตอนนี้ก็พายุฝนได้ปกคลุมเราไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเราลุ้นกันว่าเราจะอยู่ได้อีกประมาณไหนฮะ
ไปดึงไปดึง
โอ้ ไปแล้วครับเพื่อน
ปลาดึงหรือพันกันนะ
พันกันนะ
ชนกันเหรอ ตะเพียนตัวสวยเลยกระมัง ปลากระมัง
ได้
วันนี้ขอนั่งเป็นกำลังใจนะจ๊ะ
<laughs> กำลังไซส์สวยอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ย นี่ฮะ
ขอให้สับลาบอยู่ วันนี้นายขอนั่งเป็นกำลังใจนะคะ
ครับ
ถ้าลงครบเดี๋ยวมันจะเก็บไม่ทันเอานะ <laughs> ปลาลึง
ดึงมาแล้วเพื่อนๆ ปลามีตัวนะฮะเนี่ย เริ่มกินแล้วฮะแต่ว่าโอ้โหฝนมาแล้ว แม่ <laughs> ไม่น่าเลย เริ่มดึงบ่อยฮะ ฝนก็เริ่มลมเย็นมาเลยฮะ
ไม่น่าจะอยู่ได้ถึงครึ่งชั่วโมง ดูแล้วอ่ะ ลงเบ็ดได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ลงเบ็ดไปประมาณ20 นาทีได้มา3 แต้มฮะ ปลามีตัวดึงนะแต่ฝนมาก่อนนะไม่ น่าจะรอดนะดูอย่างที่เขามาแล้ว ถือว่ากินดีนะฮะ ปลาเข้าเหยื่อดีอยู่ครับ กินแล้ววิ่งย้อนมาอีกแต้มมาเนี่ย กินแล้ววิ่งย้อนเข้ามานะบังนึกว่าไม่ติดก็เลยม้วนเก็บขึ้นมาว่าจะเปลี่ยนเหยื่อ กินดีฮะ ปลากินดีมากเลยฮะ แหมเสียดายจริงๆเลย ถ้าโชคดีลมพัดแรงๆอาจจะเลยไปก็ได้ <laughs> โอ้โหเข้าข้างตัวเองจะมาด แต่ดูแล้วน่าจะพัดยากก็แล้วโอ้โหดำปีเลย
แต่ท้ายเปิดขึ้นมาแล้ว
เปิดมานี่หรือเปล่า
เปิดมานี่ <laughs> เปิดจากนู่นมานี่
เปิดจากนู่นมารวมอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เย็นมาแล้วเย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
โอ้ไปแล้ว โอ้โหไม่ติดแล้วดึงโค้งเลยนะ กินดีฮะกินดีมากอ่ะเสียดายจังเลย ครึมๆกันมาครึมๆมาอย่างเงี้ย
โยนสักไม้ดิ ปืนมาอีกแล้ว แล้วมาลูก ไปไหม ลงเปล่า ไป
ไม่ได้ร้อน
ไปไป
โดนแล้วเพื่อน ไม่รู้ปลาอะไรก็วิ่งหน่อย
เอาสวิงเหรอ เอาเหรอ
เดี๋ยวนะดูก่อน ไม่รู้ปลาอะไรตึงเลย
ไม่ใช่ถ้าเอาหนูจะได้ขึ้นไปเอา
โอ้ยไม่ต้องไม่ได้อยู่สวายหรือเปล่า อะไร
ประมาณ
อ๋อติดไง
ติดข้าง
ติดปากมันโต้น้ำโอ้โห
มันติดข้างมาด้วยมันเพิ่งรูดเมื่อกี้นี่เห็นอยู่
นึกว่าโดนไซส์ใหญ่ก็แล้ว
หนูเห็นอยู่มันติดข้างมันเกาะข้างตัวมา
อ๋อ เกาะขวางมาขวางข้างตัวมาว่ามันถ่วงๆนะบางนึกว่าปลาใหญ่ ไซส์สวยอ่ะ ปลานี่เราใส่ถังไว้ก่อน
มาดึงมาดิ
ดึงนะโอ้โหดึงดีมากเลย ระวังนะก็ตัด
โอ้ยเขาผลัก
เก็บไม่ทันนะ
เดี๋ยวหนูช่วย ถือว่าปลามีตัวดึงดีมาก ตีลงไปแป๊บเดียวก็กินแล้ว เวลาน้อยไม่พอฝนก็ไล่อีกต่างหากปลาดึง ดึงอยู่
เนี่ยมาอีกแต้มฮะเนี่ย ที่ขอบอตีไปแป๊บเดียวเองฮะ เอาคันนอนไว้ในป่าแล้วคันหนึ่ง <laughs> พายุก็มา ปลาก็กิน
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ว้าวุ่นเลย เอามาดู ผลงานของเราครับครึ่งชั่วโมงครับผมวันนี้นะบางตกได้แค่ครึ่งชั่วโมงฮะมาแล้วพายุมาดำไปหมดเลยฮะ ถือว่ากินปลากินดีมากนะเนี่ยว่านะบางวัดไม่ติดบ้างก็มีฮะ
มืดตื้อเลยค่ะนะ
อันนี้เอาแค่ที่ได้มา ก็ได้มา6 ตัวครับผม แต่ประมาณนี้ก่อนฮะวันนี้ ต้องรีบลากันก่อน <laughs> วันนี้โอ้โหไม่ไหวให้ผบ.ดูรอบไปหมดเลยฮะเพื่อนๆ แต่นะบางก็ เนี่ยฮะพายุมาประมาณนี้ฮะ แต่น้าบางก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปวิดีโอของน้าบางนะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมมันเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมฮะ วันนี้ก็เป็นผลงานก็นี่ฮะ ปลามีเล็กน้อยแล้วก็ขยะถุงใหญ่ๆอีกหนึ่งถุงฮะเดี๋ยวน้าบางเอากลับไปเลยครับ เดี๋ยวนะท่านอื่นที่มาที่หลังน้าบางก็จะได้ดูสะอาดตา
เก็บขยะให้เรียบร้อยนะคะ ฝากเรื่องขยะด้วยค่ะนะ
เดี๋ยวน้าบางจะจิ้ม
ไม่ว่าเราจะไปหมายไหนนะคะ รักษาความสะอาดนิดนึง
เดี๋ยวน้าบางก็จะจิ้มลิงก์พิกัดของจุดนี้ไว้ ในคอมเมนต์นะไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวน้าบางจะจิ้มลงไปแล้วฮะเผื่อมีเพื่อนๆสนใจมากันฮะ ไปครับวันนี้น้าบางก็ขอตัวก่อนครับผมฝนมามืดแล้วขอบคุณมากครับขึ้นไม่ได้ นี่ฮะเก็บของ เสร็จเอาของขึ้นรถพอดีแล้วเพื่อนๆโอ้โหลงมาแล้วไปเดี๋ยวน้าบางต้องเดินทางกลับก่อนนะผม นี่ฮะฝน เม็ดใหญ่เลยฮะ น่าจะเก็บกันทั้งคลองแล้วครับเพราะว่าโอ้โหมาน่ากลัวมากเลยเพื่อนๆมาโอ้โหดำมากเลยฮะ นี่ก็ตอนที่น้าบังมามีน้าๆอยู่ตลอดทางฮะ ตอนนี้ น่าจะกลับหมดแล้วเหลือแต่พวกสายที่เขาลงน้ำเนี่ยเหลือแต่ น้าชุดที่ลงน้ำลงตะข่ายนะ น้าที่ตกปลาก็กลับกันแล้วเดินทางกลับกันแทบจะหมดแล้ว น้าบังนี่จะเจ้าสุดท้ายน่าจะเจ้าสุดท้ายของเส้นนี้แล้วเนี่ย ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าบังขอตัวขับรถก่อนนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ